เตรียมดำน้ำแล้วทำดำน้ำใส่แว่นดำน้ำแล้วจะต้อง
เรียนน้ำ เรียนดำน้ำ
โอ้โห ไม่ต้องว่ายน้ำมาหาแม่หรอกอยู่ตรงนั้นแหละ
ใส่แว่นก่อนจะเรียนดำน้ำต้องใส่แว่นก่อน เดี๋ยวพ่อใส่ให้ อ่ะใส่ให้ใหม่ ใส่ทางนี้ถึงจะถูก
เดี๋ยวไปเล่นน้ำนะโอ้โห อาดำน้ำ โอ้ปิดจมูกด้วย
รู้ด้วยต้องปิดจมูก
เอาว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำทำไงว่ายน้ำทำไง
ไปน้ำไปน้ำ
ทำไง หลุดแล้วทำทำที่คาดผมเลยทำที่คาดผมเลย
เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวพ่อทำให้ใหม่
ป้าลงไปไหน ป้าลงไปไหน พ่อป้าลงไปไหน
เอาลมไปไหนพ่อ
เราลมอยู่นี่
อันนี้ไม่พอใส่